Made in Abyss ครับประกาศซีซั่น2 ออกมาอย่างงงๆนะครับหลังจากที่เราเนี่ยนึกว่าจะได้ดูแค่ The Movie กันซะแล้ว Tonikaku Kawaii ครับประกาศตอนใหม่นะครับหรือว่าตอนพิเศษ OVA ออกมาแล้วนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับ Otome Game ครับในที่สุดเนี่ยก็ประกาศนะครับว่าจะฉาย The Movie ภายในปี 2023 นี้ เอาละข่าวมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็กดไลค์กด Subscribe และไปชมพร้อมๆกันเลย กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Anime Zone โซนประมาณของคนวัยโซนนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเสียงป่วยๆหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยปวดฟันคุดเป็นอย่างมากนะครับอ้าปากกว้างไม่ได้นะเวลาพูดเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดๆนะครับส่วนอนิเมะภาคต่อเนี่ย10อันดับอนิเมะภาคต่อนะครับเดี๋ยวรีบทำให้เลยนะครับหลังจากที่หายปวดฟันแล้วนะโอเคครับมากับข่าวแรกครับที่โปสเตอร์แบบชัดๆนะครับของเรื่อง Otome Game ในภาค The Movie เนี่ยที่ได้ปล่อยออกมาพร้อมกับวันฉายนะครับที่จะฉายในปี 2023 นะครับส่วนจะฉายซีซั่นไหนวันที่เท่าไหร่นะครับยังไม่ได้มีประกาศออกมานะสำหรับเรื่องนี้นะครับและสำหรับใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะแบบดีใจกันเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าอนิเมะเนี่ยออกมา2ภาคแล้วนะครับและภายในภาคที่2เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับกระแสตอบรับในทางที่ดีนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แฟนๆในประเทศเราเนี่ยมีอยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันมีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวผมนะครับจะรีบนำมารายงานให้ทุกท่านได้ชมกันก็แล้วกันนะครับโอเคมากับข่าวต่อมาครับกับภาพวาดพิเศษนะครับ จาก Tonikaku Kawaii Seifuku นะครับหรือว่าตอนพิเศษนะครับที่มีกำหนดฉายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีแฟนๆเนี่ยอยู่ทั่วทุกมุมของประเทศนี้นะครับเป็นอนิเมะฮิวตับฟื้นฟูใจฮิวใจเป็นอนิเมะที่ดูแล้วฟินมากๆนะครับสำหรับ Tonikaku Kawaii สำหรับซีซั่น2เนี่ยยังไม่ได้มีประกาศออกมานะครับว่าจะฉายตอนไหนนะแต่ถ้าเกิดว่าตามสัญชาตญาณของผมแล้วเนี่ย Tonikaku Kawaii ครับถ้ามีตอนพิเศษฉายทันซัมเมอร์นะครับอนิเมะแท้ๆของมันหรือว่าเป็นงานหลักของเขาเนี่ยอาจจะเสร็จไปแล้วก็ได้นะครับไม่แน่นะอาจจะมาซีซั่น Fall แบบซีซั่นที่1ก็ได้นะครับหรืออาจจะฉายในช่วงประมาณเดือนตุลาคมอะไรทำนองนั้นนะฮะและถ้าหากเกิดว่ามีการประกาศฉายนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันก็แล้วกันนะครับสำหรับ Tonikaku Kawaii ในซีซั่นที่2นะฮะ โอเคครับมายังข่าวต่อมากับ Made in Abyss นะครับที่เราเนี่ยงงกันเลยทีเดียวนะว่าเฮ้ยอยู่ๆเนี่ยมันประกาศฉายได้ยังไงนะครับอยู่ๆบอกว่าจะมาภายในเดือนกรกฎาคมนี้นี่ก็แบบงงกันไปใหญ่นะฮะสำหรับภาคที่2นี้เนี่ยก็จะเป็นการสานต่อเรื่องราวหลังจากภาคแรกเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู The Movie นะครับสามารถไปรับชมได้ที่แอปจีนฟ้านะแอปอะไรก็ลองไปหาดูก็แล้วกันนะครับเพราะเขาไม่ได้จ่ายนะฮะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะที่ค่อนข้างที่จะไม่ตรงปกนะครับ <laughs> เพราะว่า ลายเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบน่ารักเลยใช่ไหมล่ะ แต่พอเข้าไปในเนื้อหาจริงๆของมันแล้วเนี่ยแก่นแท้ของมันนะครับ ไม่ใช่อนิเมะแนวออกผจญภัยในโลกที่เราไม่รู้จักอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเป็นอนิเมะที่แอบแฝงนะครับ ปรัชญานู่นนั่นนี่ต่างๆนานานะครับ ความ dark นะครับดราม่านะทุกอย่างที่จะทำลายตับคุณได้เนี่ยเรื่องนี้นะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟให้ตับของคุณทันทีนะฮะหากคุณเข้าไปดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทั้งพล็อตนะครับแล้วก็
前な言葉なんかじゃない一つ叶わない
character design ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับการดำเนินเรื่องเนี่ยก็เรียกได้ว่าลุ้นทุกตอนนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับข่าวสารวงการอนิเมะในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายจุ๊บๆ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続。